จังหวัดอื่นๆทางภาคใต้สถานการณ์น้ำท่วมก็ยังไม่คลี่คลายนะคะบางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะที่ตัวเมืองจังหวัดชุมพรน้ำไม่เคยท่วมมากกว่าสิบปีแต่ว่าปีนี้มีฝนตกหนักก็เกิดน้ำท่วมขังค่ะ ที่ถนนหลายสายในตัวเมืองชุมพรถูกน้ำท่วมขังค่ะระดับน้ำสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรจากปริมาณฝนที่ตกหนักและต่อเนื่องหลายวันทำให้น้ำไม่สามารถระบายลงแหล่งน้ำธรรมชาติและคูคลองได้ทัน บริเวณตัวเมืองถูกน้ำท่วมขัง ชาวบ้านบอกว่าจังหวัดชุมพรไม่ถูกน้ำท่วมมานานกว่าสิบปีหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้แก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตเทศบาลเมืองชุมพรด้วยการขุดคลองรัดลงทะเลและทำแก้มลิงเพื่อกักเก็บน้ำทำให้เขตเทศบาลรอดจากน้ำท่วมมาได้แต่ปีนี้ปริมาณฝนตกหนักก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังและรอระบาย ที่จังหวัดตรังนะคะทหารลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหมู่แปดบ้านอ้ายเต็งตำบลควนเมาอำเภอรัศดาหลังจากถูกน้ำท่วมหมู่บ้านระดับสูงกว่าสามเมตรและไหลเชี่ยวกรากการสัญจรใช้เรือเพียงอย่างเดียวชาวบ้านขนย้ายข้าวของและสัตว์เลี้ยงไปอยู่ริมถนนเพื่อความปลอดภัย นายประเสริฐปาโตปลัดอาวุโสอำเภอรัศดาบอกว่าที่อำเภอรัศดาน้ำท่วมกระจายเต็มพื้นที่ทั้งอำเภอครอบคลุมห้าตำบลมีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนและมีแนวโน้มว่าในคืนนี้ปริมาณน้ำจะสูงขึ้นเพราะน้ำเหนือจากอำเภอทุ่งสงไหลมาสมทบ ที่สุราษฎร์ธานีนายอำเภอท่าฉางพร้อมกับเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยกองบินเจ็ดและทหารจากร้อยยี่สิบห้าพันสามได้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หกตำบลหลังน้ำท่วมสูงบางจุดสูงกว่าหนึ่งเมตรชาวบ้านเดือดร้อนนับพันครัวเรือนบางครอบครัวไม่สามารถออกจากหมู่บ้านไปหาอาหารได้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำน้ำดื่มและอาหารแห้งไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนที่นครศรีธรรมราชแม้บางจุดระดับน้ำลดลงบ้างแล้วแต่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลมหาราชยังมีน้ำท่วมการเคลื่อนย้ายและรักษาผู้ป่วยยังคงเป็นไปด้วยความยากลำบากส่วนการป้องกันในค่ำคืนที่ผ่านมาโรงพยาบาลนำกระสอบทรายมากั้นไม่ให้น้ำทะลักเข้าห้องที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ตอนนี้ป้องกันได้ระดับหนึ่งค่ะหลังจากที่ระดับน้ำลดลงบ้างแล้วค่ะ นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชสรุปสถานการณ์น้ำท่วมที่ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอท่วมหนักที่สุดก็คืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอพระพรหมอำเภอเชียรใหญ่เฉลิมพระเกียรติลานสกานพิตำท่าศาลาและทุ่งสงมีผู้ที่เสียชีวิตจากน้ำท่วมห้าคนประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า ห้าแสน คนค่ะ